นี่ละ สิตัวสาวเมตตาไปจับปลาคอใหญ่ไอ้บุญจันทร์มึง บ่ได้เลยแค่เอาด้วยกลนี่ละเดี๋ยวเจอปลาคอใหญ่ไอ้บุญจันทร์มาดิ สาวเมตตาไอ้มาแล้วเห็นมาแล้ว
สาวเมตตามึงอยู่ไสก็เดียวนี่แหม
มุ้ย
เอา
อิหยัง
มื้อนี้ข่อยว่าข่อยสิวางแผนเด้ ข่อยหาแต่เรื่องจะได้
เจ้าสิแกล้งเลาแนวใดเอาเจ้าสิแกล้งเลาแนวใด
มายามใดเราก็ยิ้มใส่แต่หน้าสาวเนาะ
ไผ
ไอ้บุจันล่ะ
เอ้า กับผู้สาวเลาแล้วยิ้มใส่มันเป็นอีหยัง
บ่เป็นหยังดอกข่อยบ่อยากให้เรายิ้มใส่
มีพิรุธมึงนี่มีพิรุธ พิรุธเด้มึงนี่
โอ้ย
เขาเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันเขายิ้มใส่กันมันเป็นอิหยัง ถ้าเลายิ้มใส่กูน่ะมันแปลก
บ่ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกะซั่น เอาตามข่อยว่าล่ะ มื้อเดียวหนึง
แล้วแต่เจ้าเถาะ
เบา เบา
เป็นหยังล่ะ
สาวเมตตาไปใส่
สาวเมตตา
แม่นน่ะสาวเจ้านั่น
โอ้ยปุ่นหอบเฟืองอยู่พุ่นหอบเฟืองอยู่พุ่น
เอ้าเจ้ามาแต่ไสอ้ายเจ้าคือใส่ผ้าสโลงใส่ผ้าอัน
ยังน่ะสาว
จะมาจะไส
ขาวม้า
มาแตะตึกแฮ
มันจะตึกแฮ
สิไปเอื้อนสาวเมตตาไปจับปลาคอซอย
โอ้ พูดพูดพูดละอยู่พูดละอยู่ของเฟืองละ
อยู่หมองเฟือง
มีตามันบ่ทันมา
อยู่หมองเฟืองบ่เบา
อยู่หม้องเฟืองอยู่ไส
เอออยู่ อยู่เฟือง
เฟืองอุ้ยพอดีพอดีพอดีเลย
เออไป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 เดี๋ยวไป
อุ้ ย
เฮ้ย
อีเมตตามันบอกท่านออกมาจะสิบอกแล้วไปเพื่ออีแม่ได้อยู่หันนั่น
เออช่าง รอชม
โอ้
ว้ายมื้อนี้ละ สิตัวสาวเมตตาไปจับปลาคอใหญ่ไอ้บุญจันทร์มึง บ่ได้เลยแค่เอาด้วยกลนี่ละเดี๋ยวเจอปลาคอใหญ่ไอ้บุญจันทร์มาดิจัง
ฝนก็สิตกแล้วแหม่เฟืองกูนี่กูสิเฮ็ดจังใดวะ มันฝนสิมาเปียกมาห้ามของกูได้นี่เบิ่งติล่ะคือคือเฟืองก็ได้กูสิเศร้ามีแห้งก่อนดอกเว้ย กูก็
สาวเมตตาไอ้มาแล้วไอ้มาแล้วไอ้มาแล้ว
อัน มันแม่นไผก่อเดียวนี่แหม
ไอ้มาแล้ว เว้ย เว้ยเว้ย เว้ย
สาวเมตตามึงอยู่ไสก่อเดียวนี่แหม
เห็นมาแล้ว เว้ย เอา
มึงมาเฮ็ดอีหยังแบบนี้แต่ละมือแต่ละเว้นนี่แหม
เว้ย มาเห็นหยังอะไรอยู่นี่แม่
กูก็มาเอาเฟืองอีเมตตามันบ่ทันได้ออกมาใด
โอ้ยตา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 ยหยังเนาะ มามันว่าสาวเมตตาอยู่นี่โอ้ยมันไม่เห็นเหมือนหรอมันเนาะ
มาเห็นเลยนี่ไปใส่ก็เดียวนี่มาเปิดเพอเวอร์เพอเวอร์อยู่นี่
โอ้ย
เคยเฮ็ดให้กันเบิ่งบ่เดียวนี่แหม
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
กูสิไปจัดการหอดอีเมตตาบนอีโตดีนั่น จะได้จังสิสร้างใหม่มาหล่อเบิ่งของเขาอยู่นี่ให้เขาล่อไปใส่ละมึงนั่นแหม ใส่ก็บ่บักลูกเคยบ่มันว่าอีเมตตาโยนเฟืองอะแหม สภาพย่ำนั่นอีกบ่ อุ้ยบักห่าทางมึงเอ้ยมึงนี่แหละต้นเหตุต้นเรื่องยามใดก็ได้